สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับเราในช่วงเรื่องเล่า ของเราชาว gamer นะครับ เรื่องเล่าในวันนี้ที่เราจะมาเล่า ก็คือเรื่องของสามเหลี่่ยมเบอมิวด้านั่นเอง สามเหลี่่ยมเบอมิวด้านั้นมีหลายตำนานที่เล่าขานกันจากปากสู่ปาก หลายตำนานก็บ้าง บ้างก็ว่าเป็นสนามรบของสหรัฐและรัสเซีย เกิดการต่อสู้ในสงครามโลก หลังจากสงครามโลกในการต่อสู้อาจจะมีอุปกรณ์บางชิ้นที่เป็นสัญญาณรบกวน ทำให้เรือและเครื่องบินไม่สามารถติดต่อและบอกตำแหน่งที่ชัดเจน หรือพูดง่ายๆคือ จี พี เอส ของเขาใช้การไม่ได้ จึงทำให้หลงทางถ้าเป็นเรือ โดยน้ำไหลที่เชี่ยวกราดทำให้พัดซากเรือหายไปในน้ำลึก แต่ถ้าเป็นเครื่องบิน ด้วยสภาพอากาศที่มีเมฆมากและหมอกหนา ทำให้ขับไป ขับไปแบบว่า ขับไปบินไปวนมาบินไปวนมาจึงทำให้น้ำมันหมด และตกลงในน้ำ แล้วก็เช่นเดียวกับเรือก็เหมือนกันคือน้ำที่เชี่ยวกราด จะพัดซากเครื่องบินหายไปในพริบตา และอีกตำนานหนึ่งนะครับ มันก็ข้างอีกตำนานที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็นอกจะเหลือเชื่อนิดนึง เขาว่าเป็นฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาวนะครับ ถ้าเกิด ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ภาพนี้มันเกี่ยวอะไรกับฐานลับมนุษย์ต่างดาวนะครับ ดูภาพประกอบไปด้วย และเขาก็ว่ามนุษย์ต่างดาวได้จับพวกเขาไปทดลอง ผมก็สงสัยว่าเขาจะจับไปทดลองเพื่ออะไร แล้วก็บอกว่ามีปีศาจปลาหมึกยักษ์นั่นเองนะครับ เรื่องเล่าก็มีแค่นี้ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องสั้นๆ ขอบคุณครับ